จิตติตังสัตตสังไขยัง ก็คือคิดว่าเราจะเป็นพระพุทธเจ้า ก็ล่อไป7อสงไขยกัปแล้ว นวสังไขยวาจกัง ออกปากว่าเราจะเป็นพระพุทธเจ้าอีก9อสงไขยกัป แล้วท้ายที่สุดก็คือปฏิบัติกายวาจาใจเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าอย่างจริงจังทุ่มเท ชนิดที่แลกด้วยชีวิต ก็คือผ่าอกควักหัวใจควักดวงตาตัดแขนตัดขาเชือดเนื้อตัวเองตัดศีรษะตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทานบารมีก็ดีเป็นพุทธบูชา